อ่ะ ถ่ายแล้วครับ
ถามว่าที่มันเป็น เดี๋ยวพาดูว่ามันจะเป็นหางเป็นตัวพญานาคมาตรงไหน นะครับ วันนี้เป็นวันที่ วันที่ สิบสี่ ขี่ดูดูความสวยของงามของต้นไม้นะครับ สิบสี่มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่คือนี่คือลักษณะที่เป็นคล้ายๆเป็นตัวลำตัวพญานาค โค้ง โค้งโค้งมาทางนี้ครับ โค้งนะครับ เดี๋ยวพี่เข้าไปทางนี้นิดนึงนะแต่จอดก็ตามไปทางนี้โค้งมาทางนี้ โค้งมานี่
นี่คือท้องพญานาคนะครับผม
จะโค้งมา
ท้องมานะครับ
เป็นเหมือนเขาว่าเป็นลำตัว
เข้ามาในถ้ำนะครับ
เขาไม่ได้ไลฟ์แล้วคุณไลฟ์ยังไง
ลำตัว ก็จะมาอยู่เนี่ยในถ้ำเนี่ยจะเป็นลำตัว ลำตัว
ขอ
จะเดินมาทางผม
ขออนุญาต
ไม่ได้ไลฟ์
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์นี่เป็นเราถ่ายวิดีโอไว้ ถ้าไลฟ์คนก็ต้อง
นะครับคือท้องพญานาคนะครับเกล็ดพญานาค นะครับใต้ท้อง
ไม่มาทางขึ้นทางนี้ทางลง สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสเราถ่ายไว้ให้คนที่ ไม่ได้มีโอกาสมาด้วยตัวเองได้เห็นไง
เมื่อกี้ตรงนู้นมันไม่เห็นเม็ด ใส
เนี่ยตรงนี้ ถ้าติงดอนถ่ายย้อนกลับไปข้างหลังจะสวยมากนะ
ใสเหมือนลูกตาเลย
เราขออนุญาตหลวงปู่ครูบาอาจารย์ว่าเทศสถิตที่นี่เอาไว้ให้ คนที่ไม่มีโอกาสได้มา ถ้าอยากจะมาสักการะไม่มีโอกาสได้มาก็ได้ชมได้เห็น ได้เป็นบุญเป็นตา ให้เขาเกิดนิมิตนะ ให้เกิดจิตเลื่อมใสศรัทธา
เมื่อกี้หนูเห็น มันเป็นคล้ายๆเม็ดแต่มันเป็นใสใสให้มันเหมือนลูกตาเหมือนลูกตาเลยไม่รู้ มันอยู่ตรงพื้นตรงที่เข้าไปตรงถ้ำ
เราถ่ายมาดีนะครับเอามาถึงป้ายเลยนะ
นะครับ
มันหินใสๆอ่ะ
ตรงไหนคุณนาย
ตรงที่เราเข้าไปจนทางที่จะสุดอ่ะ
ครับ
มันอยู่ตรงพื้น
เห็นอะไร
เม็ดหนึ่ง
อะไร
มันเป็นกลมๆคล้ายๆลูกตา
พญานาควะเม็ดเพชรพญานาค
แต่เป็นเม็ดใสๆเลยนะ
ครับ
แต่ไม่ได้ใสเหมือนแก้วนะแต่ใสเหลืองๆอ่ะ
เนี่ย
จุดชมวิวนะครับ
นี่ก็คือ
อันนี้คือเดี๋ยว สุดยอดของสุดยอดนะครับเนี่ย
สีแดงขาวเหลืองๆอ่ะ
หน่วยซิลต้องอายนะครับขึ้นมาถึงที่นี่ได้ครับ บอกคำเดียวว่าหน่วยซิลอายครับ <laughs> สุดยอด
ถ้าเราเห็นจะเห็นความ เดินลงไปเดินลงไปเดินลงไปจะเห็นความสวยงาม
อันนี้คือบน บน
ยอด
พี่ยังมีสูงกว่านี้อีกไหม
มีอีกห้าร้อยเมตร
มีห้าร้อยเมตรนะครับสูงกว่านี้นะครับ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ
แค่นี้ก็บ่นปากเสีย
เนี่ยคุณคือเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่เยอะ
นะครับบน บริเวณรอบข้างนะครับดูเขาลูกนั้นนะครับ
นะครับ
แล้วเนี่ยหนูจะที่เคยมาที่เคยเขา
เขาลูกที่เห็นนี่ครับ โอ้โหแบบ
ใส่แล้วถึง
น่าทึ่งมากนะครับ เขา
มันจะเป็นขาว
คือน่าทึ่งนะครับบอกว่าน่าทึ่ง มันเหมือน เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้สร้างไว้นะครับ
ตรงที่เราชอบ
นะครับ คือ มองดูแล้วไม่เหมือนเขาทั่วไปธรรมดา
มองมันมันใสขึ้นมาปิ้วเลย
นะครับ
ตอนที่หนูเดิน
ภูลังกาเนี่ยคือเต็มไปด้วยว่านยานะครับตามตำรา
ตามหลวงพ่อไปเลยอะ
ว่านยาสมุนไพร
ที่พระอาจารย์บอกว่าเอาไปต้มเป็นน้ำชา
ครับ
เดี๋ยวจะขอไปปลูกที่ ชลบุรี
เธอดึงให้มันขาดมันไม่เป็นหรอก มันต้องมีข้างล่าง
นะ ไปปลูกไว้ให้คนอื่นเป็นยาให้คนอื่นได้กิน ใบจะหอม
นะครับ จุดชมวิวจุดนึงครับ จุดชมวิวจุดหนึ่งบนยอดเขา
แบบสีขาวสีเทาแต่มันเป็นสีใสๆอะ
โอเคเนาะเราปิดได้ตรงนี้ทีก่อนนะ
ขาวใสๆตอนลงยิ่งสั่นกว่าเดิมค่ะ
คือตอนขึ้นก็ขาสั่นนะครับ ตอนลง
เคยเห็นไม้พยุงไหม
<laughs> ตอนลง
นี่ไง
ตอนลงสั่นกว่าเดิมค่ะ
ไม้พยุงทีก่อน
ครับ
ต้นพยุงภูเขา
เดินไปยุง
โอเคนะเรา
โอเคครับ แล้วจบ
ขอขอบคุณมากครับ
ครับ